ลบ หนึ่งองศาโยม หญ้าเป็นน้ำแข็งหมดเลย มาแล้วตัวเก่งมาแล้ว เอาบ่าวขนมบังบ่าวมาเร็ว มามามาเร็ว มา ให้เร็วมา เร็วเร็ว เดินมาแล้ว เอา มา ปกติมันจะขึ้นมาหมดเลยวันนี้รู้สึกมันมาแค่สองตัวหรือว่า มาเปลี่ยนผ้าห่มใหม่มั้งสีมันเหลือง แล้วมันกลัวขากล้องปกติไม่ได้เอากล้องมา เอาแค่มือถือมา ไอ้ตัวนี้นักเลงมาก ทำให้กินมันจะเดินชนเลย จะเอาขนมปังให้ได้ หนาวเปล่า ฮะ ไม่หนาวเลยเหรอ เอาไหม งับเลยเออ กัดกินเร็วๆเอาเอา เอางับเร็ว ไปไหนก็หมดละหืพ่อแม่งไปไหนหมดเนี้ย มาแค่สองตัวนะ อีกแปดตัวไปไหนอะ ฮะ แปดตัวไม่ขึ้นมาแล้วเหรอ อืม กิน ขนมปังกับน้ำแข็ง ลบหนึ่งองศา มาแล้วไอ้ใจดีเดินมาแล้ว อืม มานี้ อ้าว นี่ หยิบกินไป ต้องชิ้นเล็กๆได้ไม่ติดคอ งับโดนมือแล้ว อืม ใจดีมาเร็วมาใจดีมา มานี่เลย มาเร็วเร็ว ไอ้นี่กินหมดแล้ว อืม ติดคอ เอา เร็ว งับเร็วงับเร็ว อืม อร่อยไหม ติดเพดาน ขนมปังติดเพดาน กัดหญ้าด้วยสิกินหญ้าด้วยอืม อ้าว ใจดีเดินมาแล้วใจดีพ่อมาแล้ว โอ้โหใจดีนะอกเปื้อนด้วยเนี่ยทำอะไรมาเปื้อนเนี่ยเอาปีนปีน ปีนอะไรนะปีนตะลิ่ง โยมเห็นไหมเนี่ย หน้าอกใจดีใจดีมาเร็วมาเอา ขนมปังชิ้นใหญ่ นี่มาใกล้หน้าอกเปื้อนไม่ให้ชน คอเขาเปื้อนดิน ไปแล้ว มานี่เร็วพี่ไปแจ้งพ่อมึงนี่ เอา เร็ว ครับ เอากัดเร็ว โอ้โหนี่จะเอาในถุงอย่างเดียวเลย ต้องแบ่งเป็นชิ้นเล็กๆมั้งเอา ชิ้นเล็กๆเล็กให้ เอา อืม เอาใจดี อืม อืม โยมเห็นมือธรรมาสั่นนะลบหนึ่งองศาแต่ว่าหงมันไม่รู้สึกหนาวเลย ให้มีโชคกินบ้างให้แม่งกินบ้างเอาให้มีโชคกิน โอ้โห เริ่มสั่นแล้วไอ้พวกนี้ไม่รู้จักหนาวเลยฮะ เอา หมดแล้วเหรอใจดี กินหมดไวยังเอา อืม ปกติจะมาถือมือถือ ถ่ายโยมจะไม่เห็นทั้งหมด นี่เรากล้องมีโวมา เห็นมันกินนะ โอ้ย หนาว พอแล้วไปโยนลงในน้ำดีกว่าไวดี ไปเจดีลงน้ำไปเอา นี่ พาลูกลงน้ำไปเอาไปกัดถุงนะ พอแล้วพอแล้ว กินในน้ำดีกว่าเร็วจะได้ไม่ติดคอ เอามีโชค เอาไป เอาไป กัดแล้วกัดกัดเออกัดไป พอแล้ว หนาวหนาว เดี๋ยว ให้มันกินในน้ำดีกว่าจะได้ไวดีแล้วย้อนโยมลงไปดิ ดูหงในน้ำด้วย โยมเอากล้องมีโวมาโยมจะเห็นมันทั้งหมดเลยเห็นชัด มันจะเดินตามตามมามาไป หลบทางก่อนหลบทางหลบทางหลบทางก่อน อย่าขวางทางขวางทางเออ จะกินอย่างเดียวนี่กำลังหน้ามืดตามัว กินขนมปังอย่างเดียวเดินตามมาเดินตามมา คือหงมันไม่หนาวโยม แต่ตาหมาหนาวแล้วน้ำมูกไหล เนี่ยโยมดูมันเดินตามมาแล้ว มาเร็วมาเร็ว มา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 แล้ว เห็นมันเดินมาแล้วอยู่เป็นแถวแล้ว นู่น เห็นไหม ตัวเล็ก หงส์เวลามันเดินมามันก็จะเดินมา เป็นแถวโยม มันก็แปลกดีนะ ไม่มีใครสอนมันเดินเรียงเข้าแถว เหมือนทหารเลย เดินมาใกล้ถึงเนี่ย เดี๋ยวให้มันลงน้ำมันจะไม่ยอมลงน้ำถ้ามาโยน ไม่โยนขนมปังลงน้ำมันจะเดินมาหาอาตมาก่อน เอ้าลงน้ำไป เดี๋ยวกล้องจับที่น้ำ โอ้โห ลงน้ำไปเลย อ้าว เห็นไหม เห็นขนมปังไหมไปเลย โอ้ลงน้ำไป ไปแล้ว ถ้าใจดีเนี่ยมันจะมาเอากับมือ มันไม่ยอมลงน้ำ จะกินต่างหาก อันนี้มาแวะนี่แล้วนี่มาใกล้ๆแล้วโอ้โหมาเอากับมือไป ลงน้ำไป ไอ้ตัวนี้ไม่ยอมลงน้ำโยมเห็นไหม นี่ มีอยู่ตัวนึงนี่นี่อยู่นี่ นี่ไอ้ตัวนี้ไม่ยอมลงน้ำแล้วก็พ่อมันนี่ ใจดีมานี่แหละ ใจดี เอ้าขนมปัง นี่ต้องเอากับมือใจดีเนี่ยมันถือเป็น เป็นผู้นำครอบครัวมั้ง ไม่ยอมกินรวมกับลูกมัน โอ้ยเราอยู่นานก็ไม่ไหวแล้วหนาว เดี๋ยวโยนโยนให้มันกินหมดหมดไป ลบหนึ่งองศา เริ่มสั่นแล้วไปกินเข้าไป โยนให้เป็ดมั้ง ให้ใจดีอีกสามแผ่น อ้าวใจดี ช่วงอากาศติดลบนี่ หญ้าก็คงไม่มีให้หงส์กินโยม มีขนมปัง ถุงละ เก้าเพนโยม ช่วงมันลดราคา ยี่สิบสองถุงเก้าเอ้ยสองปอนด์ นี่หงส์ได้กินอีกนานเลย โอ้พอแล้วโยมนะก็ยุติ การไลฟ์สดเพียงเท่านี้โยมหนาวมือ